สุขกายสบายใจ สุขใจ สบายจิต คบมิตรดี มีความซื่อสัตย์สุจริต ชีวิตมีความสุข เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับ สู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ เพื่อต่อเติมเสริมแต่งความรู้เพิ่มสติปัญญาและสร้างบุญไปพร้อมๆกัน วันนี้เสนอเรื่อง ความสุขราคาถูก ความสุขเป็นเป้าหมายของคนเรา ไม่ว่าเขาจะทำกิจกรรมอะไร กิจกรรมนั้นจะเล็กขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ประกอบชีพอะไรก็ตาม เป้าหมายก็คือความสำเร็จและมีความสุขนั่นเอง แม้ทานก็อยากกินอาหารที่อร่อยอร่อยอร่อยได้ความสุขอิ่มท้อง ใส่เสื้อผ้าก็อยากจะใส่เสื้อผ้าที่สวยๆงามๆที่ส่งเสริมให้เราสุขใจ เพราะฉะนั้นเป้าหมายจึงไปอยู่ที่ความสุขท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่วันนี้มีเรื่องมาเล่า เป็นข้อคิดเตือนใจ ในการสร้างความสุขในราคาที่ถูก เพราะหลายคนแสวงหาความสุขที่ค่อนข้างจะแพง เช่นบางคนก็ต้องเดินทางไกล ไปแสวงหาความสุขจากสถานที่บ้าง จากบุคคลบ้างจากเหตุการณ์บ้าง หรือบางที ก็ต้องเดินทางไกลลงทุนลงแรง เอาเป็นว่าวันนี้มีทางเลือก ในการสร้างความสุขในราคาที่ถูกและประหยัด ซึ่งสามารถทำได้ทุกท่านทุกคน 1. สุข เกิดจากสิ่งที่ตัวเรามีอยู่แล้ว อะไรบ้างที่เรามีท่านผู้ชมทั้งหลาย 1. รูปร่างหน้าตารูปพรรณสันฐานที่เรามี มองต่อหน้ากระจก แล้วมีความภูมิใจในสิ่งที่เรามี เรามีหน้าตาเช่นนี้ ก็ให้พอใจชื่นใจภูมิใจ ว่าพ่อแม่เสกสรรปั้นแต่งให้เรามารูปพรรณสันฐานเอาเป็นว่าสะอาดสะอ้านดูแล ให้ดีและใช้ กายเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ เคลื่อนไหวกายให้เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับครอบครัว แล้วเอากายของเราเนี่ยไปทำประโยชน์ต่อชุมชนสังคม ตามโอกาสที่เราสามารถจะทำได้ เอาสติปัญญาที่เรามีสร้างอาชีพขึ้นมา พัฒนากิจกรรม ทำให้เป็นรายได้ ทำให้เป็นจุดแข็ง เรียกว่าน่าสนใจน่าเรียนรู้ เพราะสิ่งที่เรามีท่านผู้ชมทั้งหลายสติปัญญาคนเรามีมากความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญความถนัด ในอาชีพหรือในสาขา ถนัดสิ่งใดพยายามใช้สิ่งที่เรามีนะครับ ต่อเติมพัฒนาให้มันดีขึ้น เพื่อที่จะสร้างมูลค่าสร้างประโยชน์ให้มันเกิดขึ้นกับเรากับครอบครัวเรา เรามี พื้นที่ที่อยู่บ้านรอบๆขอบชิด เราก็มีความสุขได้ ทำความสะอาด จัดระเบียบ ประดับ ดอกไม้ประดับ จัดระเบียบบริเวณบ้านให้ดูดีสะอาดก็เป็นความสุขแล้ว นี่ความสุขที่เรามีท่านผู้ชมทั้งหลาย ไม่ต้องไปแสวงหามากเอาใกล้ตัวก่อน เอาใกล้ตัวให้ดูดีมีค่าสะอาดสะอ้านเรียบร้อย ไม่จำเป็นต้องไป วางแผนอะไรมากมายนี่ความสุขราคาถูกบางคนมีโทษทีบางทีก็กระบองเพชรบางทีก็บอนสีสักต้นสองต้นเอามาปลูกดูแล นะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆสอง ความสุขเกิดจากการมองโลกในแง่ดี เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างอย่างน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย หัดให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง เพราะฉะนั้นมองกันในแง่ดี มองกันเป็นพี่อายุมากกว่าก็เรียกคุณพี่ คนที่อายุมากกว่าเป็นนิดหนึ่งก็เป็นคุณน้าคุณลุง น้อยกว่าก็เป็นน้อง เรียกว่าหรือเป็นเพื่อนกัน รักกันเป็นพี่ ดีกันเป็นน้อง ช่วยเหลือกันสงเคราะห์กัน ปรองดองเป็นมิตร รักกันเป็นพี่เป็นน้อง นับถือกันให้เกียรติกันไม่ดูถูกแกล้งกันไม่เอาเปรียบกันไม่กลั่นแกล้งกัน ช่วยเหลือในกิจกรรม ของชุมชนกิจกรรมในหน่วยงานองค์กร เป็นมิตร สร้างมิตรมีแต่ได้ แต่ถ้าสร้างศัตรูมีแต่เสียเพราะฉะนั้นสร้างมิตรดีกว่าท่านผู้ชมทั้งหลายมองกันในแง่ดี แม้จะมีอะไรไม่ดีบ้าง เราก็หัดมองข้ามบ้าง บางทีคนเราต้องมาทุกข์เนื้อร้อนใจเพราะอยากให้คนอื่นดีอยากให้คนอื่นเก่งอยากให้เป็นคนหนังที่เราอยากให้เป็น ก็เป็นอย่างเขาที่เป็นนั่นแหละแต่พยายามปรับทีละน้อย การที่คนเราจะปรับคนให้หน้ามือเป็นหลังมือเลยเนี่ยมันค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะเขาก็มีความคิดมีทิฏฐิมีมานะ มีความรู้สึกส่วนตัวเพราะฉะนั้นใช้ความรักเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีใช้ความรักจากความตระหนี่ให้เป็นคนรู้จัก เสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพราะฉะนั้นมองกันในแง่ดีพูดกันดีๆปรึกษากันดีๆ แล้วเราก็จะมีสิ่งที่ดีมาคุยกันมาเล่าให้กันฟังหรือทำแล้วเราก็ชวนเพื่อนไปดูสิ่งที่เราทำเขาจะได้ชื่นอกชื่นใจแม้มันจะไม่ถูกใจเราสักทีเดียวเราก็ชมในสิ่งที่ดีสิ่งที่ว่ามันเหมาะเธอก็ดีนะมีความคิดสร้างสรรค์ฉันสิยังทำไม่ได้ เธอทำได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วหาโอกาสที่จะมองกันในแง่ดีท่านผู้ชมทั้งหลายเห็นดีๆเห็นเขา ใส่เสื้อผ้าใหม่ ชมเขาหน่อย เธอนี่ก็หุ่นดียังไม่พอนะ เสื้อชุดเนี้ยเสื้อผ้าชุดเนี้ยเหมาะกับเธอที่สุดเลยใส่แล้วเหมือนผู้จัดการ เหมือนกับนางงามเหมือนกับ หัวหน้าระดับบิ๊กบิ๊กเขาก็จะรู้สึกดีใช่ไหมครับพอตัดผมมาใหม่ๆทรงนี้ มันเหมาะจริงๆอ่ะถ้าคุณตัดทรงนี้ตั้งแต่นานคุณก็จะหล่อนานแล้วเขารู้สึกดีไหมครับดีเพราะเรามองในแง่ดีเขาเหมือนส่วนที่ดีให้ชื่นชมแต่ไม่ได้หมายความว่าเสแสร้ง หรือไม่ได้หมายความว่าแกล้งยอไปนี่ ไม่ใช่ประชดประชันสีหน้าจะบ่งบอกกิริยาจะบอกความจริงใจเพราะฉะนั้นมองกันในแง่ดีและเราจะเห็นสิ่งที่ดีๆซึ่งกันและกัน อีกประการหนึ่ง เช่นเห็นลูกหลานข้างบ้านเขาประสบความสำเร็จในการศึกษาสอบบรรจุเขาทำงานได้ เราก็มองเขาในแง่ดี เด็กคนนี้ เขามีความฉลาดมีความรับผิดชอบกระตือรือร้น ยินดีด้วยนะที่เขาประสบความสำเร็จขอชื่นชมที่สำคัญก็พ่อแม่ก็เก่งที่สามารถเสี่ยมสอนเขา เขารู้สึกดีครับเพราะเราพูดสิ่งที่ดี เห็นสิ่งที่ดีและก็สะท้อนสิ่งที่ดีให้เขารู้สึกดีเช่นเดียวกัน 3. สุขเกิดจากการเป็นผู้ให้ ใจที่ให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย เวลาเราหยิบยื่นสิ่งของให้กันสังเกตไหม คนที่ให้นี่โทษทีว่าคนที่เรายื่นสิ่งของให้คนที่รับมือเขาจะอยู่ต่ำกว่าคนที่หยิบยื่นสิ่งของให้จะอยู่สูงกว่าแม้ติกิริยาก็สูงแล้ว ใจก็จะสูงไปด้วยเพราะฉะนั้นจงเป็นผู้ให้ให้อะไรบ้างถึงจะดี ให้อะไรบ้างถึงจะเป็นความสุข ให้สิ่งที่เป็นวัตถุที่เรามีไม่ถึงก็ต้องเบียดเบียนไม่ถึงต้องไปแสวงหาให้มากเอาสิ่งที่เรามีท่านผู้ชมทั้งหลายเช่น ให้ของกินจะเป็นข้าวเป็นน้ำขนมนมเนย นี่หมายถึงเราพอจะมีพอจะแบ่งปันก็แบ่งปันฉันพี่น้อง แบ่งกันแก่คนยากจนอนาถา แบ่งปันเสื้อผ้า บางทีเสื้อผ้าเรามีหลายชุด ใส่มานานแล้วหลายปีเก็บไว้ในตู้อุ้ยหนาเลยครับ10 20 30 ชุด ลองคัดออกมาแบ่งไปปันไปสงเคราะห์ไปเฉลี่ยไป ตู้เราก็จะ ลดการรับน้ำหนักบ้าง และเราก็ได้ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นหลายคนที่เขาขาดแคลนหลายคนที่เขาขัดสนได้รับน้ำใจได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์เขาใช้ได้ดีและก็มีค่าดีกว่าเราเก็บไว้ที่บ้านธรรมดาไม่ได้เกิดคุณค่าหลังแต่หนูแมลงจะไปกัดไปขี้ใส่นะเพราะฉะนั้นเอามาใช้ประโยชน์ดีกว่านั่นคือให้สิ่งที่เรามี นะต่อมา ให้สิ่งที่ไม่ใช่วัตถุ เช่นให้ความรู้ให้ความรู้ นะฮะการเกษตรการเลี้ยงสัตว์ การประหยัดใช้พลังงาน ให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตเรื่องความรัก การค้าการขายการทำกิจกรรมการประชุมอบรมสัมมนานู่นนั่นนี่ ให้สติให้ปัญญาครับให้ความรู้ให้ความหวังดี ให้ธรรมะ การจะพูดธรรมะก็ต้องดูจังหวะและโอกาสด้วยถ้าเราไม่ใช่ผู้สอนผู้แนะนำโดยตรง เราจะไปพูดทำให้เขาฟังบางทีเขาก็ไม่อยากฟังเท่าไหร่เพราะเราไม่ใช่ฐานะคนที่มีความรู้หรือประสบความสำเร็จด้านธรรมะอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ให้โอกาสเขาทำงาน ให้โอกาสเขาแสดงความรู้ความสามารถให้โอกาสเขาได้มีพื้นที่เป็นตัวของตัวเอง แสดงความรู้แสดงความเก่งแสดงความถนัด เรียกว่าให้ความสุข ให้เกียรติกันรู้จักเคารพไปรามาไหว้แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักทักทายให้มิตรภาพสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ยากเกินไปเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆท่านผู้ชมทั้งหลายให้การต้อนรับให้การช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพราะการให้ไม่ได้มีลิมิตเฉพาะวัตถุสิ่งของให้รอยยิ้มให้มิตรภาพให้ที่นั่งให้เกียรติเชิญเข้าร่วมงานทักทายปราศัยจำกันได้ ก็เป็นความสุขท่านผู้ชมทั้งหลาย 4. สุข เกิดจากทำสิ่งที่ตัวเองรัก คนเรามีความรักที่มันอยู่ในตัวเองที่เราถนัดและเราชอบ เช่นหลายคน มีความสุข มีความพึงพอใจ เป็นแบบฉบับของตัวเองอ่ะ คือทำแล้วรู้สึกมีความสุขท่านผู้ชมทั้งหลายไม่ต้องลงทุนหลายเช่นวาดรูป มีดินสอกระดาษ นะวาด บรรจงลงไปเป็นภาพสัตว์เป็นภาพดอกไม้เป็นภาพคนรูปเหมือนอะไรก็ได้ เพราะศิลปินหรือคนที่ชอบวาดรูปก็เป็นคนที่มีจิตใจละเอียดอ่อน ความสงบสุขร่มเย็น สมองซีกซ้ายจะได้รับการพัฒนาคือศิลปะจินตนาการ ส่วนสมองด้านขวาจะเป็นการคิดคำนวณบวกเลขคูณหารทั้งหลายเรื่องได้เรื่องเสียอันนี้ก็ต้องใช้ให้มันสมดุลกัน นะความสุขเกิดจากการปลูกต้นไม้ หลายท่านมีไม้ดอกไม้ประดับ นะสีนู้นสีนี้นะมากมายไม้มงคลก็เยอะ ไม้ดอกไม้ประดับ ต้นไม้ประเภทกระถาง ประเภทยืนต้นต้นไม้ประเภท กินใบกินผล พืชผักสวนครัว ความสุขได้ประโยชน์ด้วยอิ่มด้วย ความสุขเกิดจากการออกกำลังกายนะบางคนก็ วิ่ง อยู่กับที่เล่นฮูลาฮูป บาสเกตบอลวอลเลย์บอล วิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยาน นะหรือฝึกกระบองลำโยคะ อะไรก็ได้ที่เป็นการออกกำลังเคลื่อนไหวเป็นความสุขที่ทำได้ ความสุขเกิดจากการอ่านหนังสือ ฟังคลิปธรรมะแรงจูงใจสร้างความรู้ นะเพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญา เกิดความสุข ฟังดนตรีบำบัดเป็นบรรเลงจะเป็นเสียงพิณเสียงขิมเสียงตะเข้ เสียงแคนเสียงขลุ่ย เสียงระนาดเสียงสีซออุ้ยหลากหลายท่านผู้ชมทั้งหลาย นั่นเป็นความสุข นะสุขจากการฟังดนตรีท่านเรียกว่าดนตรีบำบัด บางทีเครียดไปฟังดนตรีความเครียดก็ลดลงบางคนก็ไปฟังเสียงธรรมชาติเสียงน้ำไหลเสียงนกร้องก็เป็นดนตรีบำบัดเพื่อคลายความเครียดเพิ่มความสุขนั่นเองท่านผู้ชม นะเพราะฉะนั้น สุขเกิดจากทำสิ่งที่ตัวเองรักไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมาก นะไม่เบียดเบียนไม่ต้องเดินทางอะไรมากเอาพอดีพองาม 5. สุขอย่างง่ายสุขเพราะการดูแลสุขภาพตัวเองณวันหนึ่งคนเราก็ต้อง ย้อนมาดูแลสุขภาพตัวเองบ้าง ถ้าเราไม่แข็งแรงโทษที มีตำแหน่งสูงๆแต่ร่างกายไม่แข็งแรง มันคุ้มกันไหมท่านผู้ชมทั้งหลายและจะเอาแรงไหนไปทำงานไปบริหารจัดการได้ มันสุขภาพก็ต้องสำคัญทั้งกายและจิต เรามีโทษทีเลือกสวนไร่นา นะข้าวของกินเครื่องใช้เยอะเลย แต่ไม่มีแรงอะร่างกายสุขภาพไม่ดีมันจะมีความหมายมากแค่ไหนเรา นะหรือมีเงินทองเยอะแยะมากมาย แต่สุขภาพไม่ดีอะ มันจะมีความสุขหรือเปล่า ก็มีอยู่แต่มันก็ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้น เรามาดูแลสุขภาพตัวเอง เริ่มตั้งแต่ การทานอาหารให้เป็นประโยชน์ ลดอาหารที่สุ่มเสี่ยงให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เช่นประเภทเนื้อสัตว์สุกๆดิบๆนะอาหารประเภทที่ ใส่ถุงพลาสติกใส่กล่องโฟม นะอันนี้ก็จำเป็นต้องลดลง มันสุ่มเสี่ยงเพราะในโฟมก็ดีในพลาสติกก็มีสารเคมีที่เคลือบไว้ที่เรารู้หรือไม่รู้ก็ตาม มันก็มีอยู่แล้วท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อมาก็ลดการเสพสิ่งเสพติด ที่บอกว่าคลายเครียดแก้กุ้ม นะหรือต้องเอามาแก้อะไรแล้วแต่หาเหตุที่จะกินสิ่งเหล่านั้นก็ลดละเลิกไป เพราะสิ่งเสพติดชื่อก็บอกอยู่แล้วสิ่งเสพติดให้โทษ แต่ก็แปลกท่านผู้ชมทั้งหลายไม่มีคำว่าสิ่งเสพติดให้คุณไม่มี นะสิ่งเสพติดให้โทษ ชื่อก็บอกอยู่แล้วให้โทษเช่นบุหรี่ กัญชายาฝิ่นทินเนอร์เฮโรอีน ยาม้า ยาไอซ์ หรือสารสิ่งเสพติดชนิดอื่น ทั้งที่ถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายก็ตาม เสพแล้วมันก็ มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพในด้านที่ไม่ดีทั้งนั้น ต่อมาก็ออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพทำงาน พักผ่อนให้เพียงพอถึงคราวนอนพักผ่อนก็ต้องนอนให้หลับสนิท อย่าคิดกังวลก่อนนอนก็ทำสมาธิหรือ ทบทวนสิ่งที่ผ่านมาคิดในสิ่งที่ดีวางแผนพรุ่งนี้ในเรื่องที่ดีเรื่องไม่ดีก็ลดละเลิกไม่คิดไม่พูดไม่ทำดูแลสุขภาพตัวเองก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีจัดบ้านให้ดูดีมีพื้นที่สีเขียวมีอากาศปลอดโปร่งมี แสงแดดสาดส่องเข้าไปในบ้านในครัวในเรือน ก็ส่งเสริมสุขภาพท่านผู้ชมทั้งหลาย และก็รักษาอารมณ์ตัวเราอารมณ์ครอบครัวให้ดูดีเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน ข้อที่ 6 สุขเกิดจากการคบเพื่อนดีณวันหนึ่งเราต้องคบเพื่อนต่างเพื่อนบ้าน คนรอบข้างเพื่อนร่วมงาน คบคนดีคุยกับคนที่เป็นคนดีเป็นกัลยาณมิตรเราจะได้ความคิดที่สร้างสรรค์ ได้การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ได้การริเริ่มที่ดีงาม เห็นช่องทางในการพัฒนาตัวเองการงานอาชีพ ดูแลสุขภาพหรือ จัดระเบียบในชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นสุขเกิดจากการคบคนดีก็ไม่ต้องลงทุนแรงๆเลยเพียงแต่ว่า คบไปมาหาสู่ เรียนรู้ให้กำลังใจ อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อยดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยาเหมือนมีเกลือนิดหน่อยด้อยราคายังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล พบเพื่อนดีมีแต่ได้ ได้ความรู้ได้สติได้ปัญญา ได้แก้ไขปัญหาที่สร้างสรรค์ ได้มีกำลังใจฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรค ได้รับความรักที่ดีตอบแทนคืนมาในฐานะเป็นเพื่อน ในฐานะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นผู้บัญชาเป็นลูกน้อง หรือเป็นเพื่อนบ้านญาติมิตร เพราะฉะนั้นการคบเพื่อนดีชีวิตเรามีแต่ได้กำไร และก็มีความสุข ประการที่ 7 ท่านผู้ชม สุขเกิดจากการ ทำบุญสุนทรทาน ด้วยการทำทานแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทำบุญด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ 5 นาที 10 นาที 20 นาที ก่อนนอนเพื่อให้จิตใจเราสงบเยือกเย็น เพื่อร่างกายเราได้พักผ่อนเพื่อได้ทบทวนสิ่งที่ผ่านมาวันนี้เป็นบุญมากบุญน้อยวันนี้บาปมากหรือเปล่าคิดผิดพูดผิดทำผิดไหมวันนี้เราพูดดี เราคิดในทางที่ดีและทำงานสำเร็จมีความสุข วันนั้นเป็นวันที่เราได้บุญมาก และสำคัญก่อนนอนก็ปลีกเวลาทำบุญอย่างง่ายทำสมาธิ5นาที3นาที เป็นบุญเป็นกุศลให้จิตใจสงบเยือกเย็น เพราะว่าเวลาที่ผ่านมาทั้งวัน เราต้องคิดเรื่องงานบริหารเรื่องคน ต้องคิดไต่ตองแก้ปัญหาพัฒนากิจการงาน หรือแม้กระทั่งใช้ชีวิตประจำวันดูแลปัญหาในครอบครัวหรือดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้น ก็ต้องใช้พลังงานใช้ความคิดใช้สติปัญญาเราก็ให้เวลาจิตเราพักผ่อนเพื่อเพิ่มกำลังจิตและกำลังใจให้เข้มแข็ง ด้วยการเจริญสมาธิแผ่เมตตาเป็นกุศลอันดีเป็นความสุขที่ราคาถูกซึ่งทำได้ไม่ยากจนเกินไปสำหรับท่านผู้ชมทั้งหลายจึงขอเจริญพรเรียนเชิญทั้งหลายมาสร้างความสุขแบบง่ายๆเพื่อให้เรามีความสุขและก็แบ่งปันให้กับคนรอบข้างมีความสุขไปพร้อมๆกันดีกว่า ขอสาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยขอให้ความสุขเกิดขึ้นกับท่านผู้ชมทุกพิวาราทีทุกกิจกรรม เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร